ใจกล้ายังยกอดีตภรรยาเป็นคนในครอบครัว เปิดบ้านเต๋า สมชายหลังหย่านัท มีเรีย หวังคืนอิสระให้อดีตรัก กลับยกเป็นแม่ทูนหัว เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์น่ารักอบอุ่นสุดๆ สำหรับนักแสดงมากฝีมือเต๋า สมชาย เข็มกลัด ย้อนกลับไปหนุ่มเต๋ามีทายาทคนแรก งานนี้ทำเอาหนุ่มเต๋าเห่อสุดๆ ถึงกับมีข่าวว่าโทรไปเล่าให้สาวนัท มีเรีย อดีตภรรยาคนแรกให้ได้ฟังว่าตนได้ลูกสาว ซึ่งก็ไม่น่าแปลก เพราะหนุ่มเต๋าก็ได้ตั้งชื่อลูกคนแรกเอาไว้ว่าน้องสมใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอมาถามหนุ่มเต๋า สาวนัท มีเรียยังฝากบอกอีกว่าถ้าหลานคลอดก็จะซื้อของไปให้ด้วย งานนี้หนุ่มเต๋าเลยบอกว่าก็รู้สึกดี และก็เป็นหน้าที่สำคัญที่สุดของแม่ทูนหัวที่ต้องทำ หนุ่มเต๋ายังแซวๆอีกว่า ยังไงยังไงรับขวัญหลานครั้งนี้ขอทองสักเส้นก็ดี ต่อมาไม่นาน นัท มีเรียเบเนเดตตี้ ออกตัวไม่ขอรับเป็นแม่ทูนหัวให้ลูกของเต๋า สมชาย เพราะไม่เหมาะสม และไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด วอนขอยุติข่าวตัวเองกับอดีตสามีเพิ่งทราบว่าเขาให้สัมภาษณ์แบบนั้น ในความเป็นจริง นัทอยากที่จะอยู่แบบห่างๆดีกว่า การที่เราจะไปเป็นแม่ของใคร ก็ต้องได้รับความยินยอมจากหลายๆฝ่าย จะเป็นเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ก็เลยขออนุญาตที่จะอยู่อย่างนี้ดีกว่า ไม่อยากจะไปยุ่งอะไร เพราะเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อย่างที่ทราบกันดีว่าเราทั้งคู่ได้แยกกันแล้วแม้ว่าจะมีความเป็นเพื่อน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องครอบครัวของเขา นัทเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ขอความกรุณาดีกว่าอยากให้ยุติเรื่องนัทกับคุณเต๋า เพราะเขาเองก็มีครอบครัวแล้ว นัทเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรก็คงไม่เหมาะสม อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขา นัทได้ใช้ชีวิตของนัท นัทย้ำว่าการไม่รับเป็นแม่ทูนหัวให้แก่ลูกของอดีตสามีนั้น เพียงแค่อยากที่จะแยกตัวออกมาชัดเจน ไม่ได้โกรธกัน ไม่ได้รู้สึกไม่ดีต่อกันแต่อย่างใด นัทไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณเต๋าเป็นเรื่องเป็นราวนะ แค่ไม่อยากให้คนเข้าใจผิด ให้เขารู้สึกว่าเราไปอะไรกับครอบครัวเขา นัทแค่มองเรื่องความเหมาะสมเป็นหลัก หากเราแยกตัวออกมาแล้ว ก็ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเราจะไปเป็นอะไรของใคร นักร้องคนดังกล่าว